เดี๋ยวจะต่อไปแต่งไปนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยขอทากันแดดก่อนนะ วันนี้จะใช้เป็นกันแดดมิสทีนสีฟ้าตัวนี้นะคะ กันแดดนี่ทาไปเยอะๆเลยนะจ๊ะ หน้าจะได้ไม่เป็นกระไม่เป็นฝ้านะคะ พี่ฝนฝนคะ หนูมีพสพเมื่อวานกินยาคุมแบบ ยี่สิบแปด น่าจะ ยี่สิบแปด เม็ดเนาะ ตอนหกโมงเย็น ทั้งที่ยังไม่ได้เป็นเมน แต่ใส่ถุงป้องกันนะคะ มีโอกาสที่จะท้องไหมคะ ยาคุมแบบแผงให้กินวันแรกที่เมนมานะคะ ถ้าเกิดหนูกินแบบตอนที่ยังไม่เป็นเมน ก็จะทำให้เลื่อนเมนออกไปอีกนะคะ ถ้าใส่ถุง ถุงไม่รั่วป้องกันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใต้ตาดำคล้ำมากเลยขอกบใต้ตานิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็น cushion ตลับฟ้านะคะ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ผิวมันนะ โอ้ เห็นไหมพอกดลงไปนะคะ เขาก็จะไม่ได้เยิ้มขึ้นมาหรือฉ่ำวาวนะคะ เพราะผิวมันไม่จำเป็นจะต้องฉ่ำวาวนะจ๊ะ พี่ฝนฝนครับ ผม สิบสอง ไปมีพสพกับน้องผู้หญิง สิบเอ็ด ไม่ได้ป้องกันเลยครับ จะท้องไหมครับ เครียดมากเลยครับ ตอนทำไม่เห็นเครียดเลยอะ ถ้าเกิดว่าเครียดตั้งแต่ตอนทำเนี่ย มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้เลยอะ สบายตัวแล้วมาเครียดทีหลังแล้วจะให้พี่ช่วยอะไรได้อะ ไม่ป้องกันอีกแล้วไปมีเมื่อไหร่ยังไง ตอนไหนก็ไม่รู้ ก็เอาเป็นว่าขอให้โชคดีอย่าเพิ่งรีบเป็นพ่อแม่ไว้ใสเลยนะคะ คิดจะรักสนุกต้องรู้จักป้องกัน ถ้าป้องกันไม่เป็นไปศึกษาก่อนว่าเขาทำกันยังไง แล้วค่อยไปลงสนามจริง จะได้ไม่ต้องมาเครียดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาต่อกันที่การเสริมดั้งเลยนะคะ หลังจากเสร็จทุกอย่างเข้าที่แล้วเราก็จะใช้แป้งเซตเมคอัพของมิสทีนนะคะ ในการเซตหน้านะคะ ตัวนี้ทาเปล่าๆก็ได้เลยนะคะ ไม่ต้องทาเป็นแบบว่าหลังลงรองพื้นหรือ cushion ก็ได้นะ พี่ฝนฝนครับ ถ้ามีพสพกับแฟนช่วงระยะไข่ตกแฟนจะท้องไหมครับ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยพี่จะบอกให้เลยนะคะ ท้องง่ายยิ่งกว่าวัยทำงานหรือวัยไหนๆเยอะเลยค่ะ เรื่องเครียดก็ไม่มี ออกกำลังกายก็เยอะ แถมสนุกสนานร่าเริงอีกต่างหาก เป็นวัยเจริญพันธุ์เหมาะกับการท้องสุดๆแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะระยะไหนๆถ้าไม่อยากท้อง แค่เราอะใส่ถุงป้องกัน ถุงไม่รั่วป้องกันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดท้ายด้วยลิปกลอสของมิทีนนะคะ แต่อันนี้จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะ พี่ฝนฝนคะ คือหนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาค่ะ คือหนูมีพสพครั้งแรกหลังประจำเดือนหมดหนึ่งวันไม่ได้ป้องกันด้วยนะคะ จะท้องไหมคะ มีพสพหลังเมนหมดเนี่ยเขาเรียกว่าระยะหลังเจ็ดค่ะ คือนับจากวันแรกที่เป็นเมนเนี่ยนับไปเจ็ดวันเป็นระยะเวลาปลอดภัยนะคะ ถามว่าจะท้องไหม โอกาสท้องต่ำมากค่ะ อยากให้พี่ฝนตอบคำถามแบบนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ คิดจะรักสนุกก็ต้องรู้จักป้องกันนะจ๊ะสาวๆ